สามรัฐบาลก่อนมันก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นในเชียงใหม่ระหว่างเนี้ยมันถูกสร้างขึ้นมันทำให้ดิฉันเห็นอนาคตเลยว่า ถ้าทางรถไฟผ่านสนามบินไม่ต้องพูดถึงมันเป็นนานาชาติไปแล้วคุณสามารถบินไปซิดนีย์จากเชียงใหม่ได้คุณสามารถบินไปทั่วโลกจากเชียงใหม่ได้นี่คือเรียก international แล้วนะสนามบินสร้างใหญ่ขึ้นอะไรใหญ่ขึ้นนะแล้วทีเนี้ยทางรถไฟที่กำลังจะสร้างเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นระหว่างเชียงใหม่ที่จะออกไปสายอีสาน ถูกไหมฮะไปถึงสายอีสานแล้วมันสามารถออกลาวออกจีนออกเวียดนามออกยุโรปได้เลยเพราะนั้นนี่คือโครงสร้างอนาคตที่ถ้าใครมองเห็นคุณจะเห็นว่าคุณสามารถที่จะเตรียมแผนที่จะ ค้าขายกับคน จีนคนเวียดนามคนยุโรปได้เลยเพราะว่ามันจะเป็นเส้นเลือดใหญ่ให้เราทำมาหากินได้ถูกไหมฮะนี่มันเขาเรียกว่าโครงสร้างที่เห็นอนาคตแล้วสร้างเผื่อและนี่คือสิ่งที่ดิฉันตื่นเต้นมากคืออะไรฮะคือเราเห็นอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นจริง อีกไม่นาน มันไม่ใช่ลอยๆ
UTN Today.
อาสาสื่อสาร